โมเมนต์น่ารักอบอุ่นชมพู่อารยายกเค้กฉลองวันเกิดป้าเจี๊ยบ น่ารักและอบอุ่นเสมอค่ะสำหรับครอบครัวของซุปตาสาวชมพู่อารยากับน็อตวิสรุตที่ตอนนี้มีลูกสามคนแล้วลูกชายฝาแฝดน้องสายฟ้าน้องพายุและลูกสาวคนเล็กน้องแอบิเกลหรือน้องเกลซึ่งหลายๆคนก็จะเห็นได้ว่าป้าเจี๊ยบพี่เลี้ยงที่รู้ใจของชมพู่และเด็กๆก็คือคนในครอบครัวที่ไปไหนไปกันและอยู่ด้วยกันตลอดเวลาทุกคนรักมากล่าสุดชมพู่ได้ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดป้าเจี๊ยบบอกเลยค่ะว่าน่ารักและอบอุ่นมากๆแล้วก็ได้น้องเกลมาเป็นผู้ช่วยเป่าเค้กวันเกิดให้ด้วยพร้อมกับช็อตน่ารักน่ารักที่น้องเกลหอมแก้มป้าเจี๊ยบกอดกันกลมแสดงความรักบอกเลยค่ะว่าหลายคนเห็นช็อตนี้แล้วรู้เลยว่าน้องเกลรักป้าเจี๊ยบมากๆป้าเจี๊ยบของเด็กๆก็คือคนในครอบครัวของชมพู่น็อตไปแล้วน่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะขอให้ป้าเจี๊ยบอยู่กับเด็กๆไปนานๆนะคะน้องเกลรักป้าเจี๊ยบ